กลับมารับชมกันต่อครับอยู่กับผมตีเล็กสายมัน กับทีมงานคุณออสครับ รถดำหล่อๆวิ่งสามคันวันนี้ คันแรกออกไป เมกาห้าร้อยสุดหล่อครับ รถขุดโกเบโก้ เอช เค สองร้อย ยกปุงกีรอแล้วครับ ล็อกกี้สีม่วง เข้ามาแล้วโอ้โหกันชนเกือบถึงดินเลย แบบนี้เขาเรียก รอลากดิน อ้าวติดแล้วครับผม ติดแล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับ เมกาติดลม ไปแล้ว โอ้โห รถไถครับ คูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ชนตูดทีเดียวกระเด็นเลย ตรงนี้ค่อนข้างน่วมครับ ถนนหนทาง เพราะว่าเพิ่งจะปิดฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวไป ไม่นานครับ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ดูแล้วไม่ได้ทำนาครับผม น่าจะเป็นสวนมันสำปะหลังมากกว่า บริเวณรอบข้างก็จะเป็นป่าอ้อย นะครับ ล็อกกี้สีม่วงกำลังใส่ดินอยู่ เดี๋ยวมาดูกันคันนี้จะติดอีกหรือเปล่า จะเรียบร้อยอีกหรือเปล่าครับรอลุ้นกันครับ วันนี้ที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ทีมงานคุณออส วิ่งปากบ่อสามคันครับ ปล่อยตัว ติดหรือเปล่ามาดูกัน เป็นยางแปดสองห้า เรียบร้อยเรียบร้อยครับโอ้โห มิดล้อเลยครับแบบนี้ โอ้โห <laughs> มิดล้อเลยครับ นี่ โกไปโก้ชนตูด โอ้โหเกือบอีกแล้วเกือบอีกแล้ว โอ้โหทางน่วมหมดแล้วครับ ทางน่วมหมดแล้ว แม่เสียงท่อดังลั่นเลยครับ เอา ดับแล้วดับแล้ว โอ้โหไปได้ครับ ตลอดรอดฟังแล้ว ปลอดภัย โกไปโก้ทำถนนหน่อยครับ โอ้โหทีมงานนี้ดูเดือดเหลือเกิน สุดยอดมากครับ ถ้าชอบความมันเนี่ย ต้องที่นี่เลย ทีมงานคุณออสนี่เขาจัดให้ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด เดินกลับไปขุดดินแล้วครับ มาแล้วล็อกกี้สีชมพูเสียบปอน เสียบปังปอนสุดหล่อ จะรอดหรือเปล่า มาดูกัน กลับรถครับ มาดูรอบนี้กันครับ ปล่อยตัว ดูซิเสียปอนจะรอดหรือเปล่า ล็อกกี้ชมพูครับ โอ้สบาย ผ่านด่านแรกไปได้ ด่านสองด่านสามตามมา เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้ยิ่งแต่ลงครับ เรียบร้อยเลยเสียปอน โอ้โห แบบนี้มิดล้อครับ ไม่มิดไม่มิด ติดไข่หำ ล้อหน้าก็ลงครับ โอ้โห นี่สุดยอด สุดยอดความมัน อยู่ท่านี้เลยครับ เอารอแมคโครมาถึงดีกว่า มาเจอกันใหม่ครับ แมคโครตักดินอยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ